เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเตาเผาขยะครับ
เตาเผาขยะ อืม โอ้ เสาเก่าบ่นี่
เสาเก่าเสาหักมา
โอ้ เสาหัก
เฮ็ดเป็นโครงคือจั่งเตา
เสาหักมารีไซเคิล
ย่างไฟ
ไอเดียไผนี่
ไอเดียพ่อ
เอาติ๊กน้ำมานำแหน่เด้อ เบิ่งท่าสิยาวเอาน้ำมาไว้ถ้ากินนำ ต้องขุดเลิกบ่
นี่แหละคือความ สามสิบเซน
เตาเผาขยะ พยาออกแบบไว้แล้ว หรือจั่งใด
ออกแบบไว้แล้ว ไอ้เสาเก่า
คิดภาพบ่ทันออกดอกหวา
เมื่อดูผลงาน
นึก อั่น นึกว่าสิพากัน อั่น ไป อั่น ฝังเสาไสวะ ก็เลยนอนเสยอยู่ สิบ่ถามว่ามันสิเป็นแบบใด สิท่าเบิ่งเอา ตอนนี้ยายาเพิ่นกำลังออกแบบเตาเผา เตาเผาขยะ มาติดตามไปนำกันจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด ยายนางก็บ่ทันได้รู้ว่ารูปร่างมันสิเป็นจั่งใด เพิ่นบ่ได้เว้าสู่ฟัง มาลุ้นไปนำกัน สิใช้งานได้จริงบ่
ปาโธ่
<laughs> วิศวายา เลามัก อั่น คิดค้นนั่นนี่ แต่ว่าหลายหลายอย่างก็ใช้ได้อยู่เดะที่เลาคิดมา อาจสิเป็นแบบ บ่ละมุนปานใด แต่ว่าก็ใช้งานได้ ส่ำสิใช้นำบ้านเราก็พอใช้อยู่ล่ะ แต่ละอย่างที่เลาเฮ็ดมา สิคือเขาเจ้าเฮ็ดขายก็สิบ่ปานนั้นดอก บ่อันตรายบ่ ลวดนั่น บ่เป็นตาเหยียบบ่
บ่เป็นเหลี่ยม
นั่นนั่น อู้ แหลมแหลมนั่น ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว
ไปหั่นบัดอีกสามเดือนจังมาเบิ่งมัน
อืม
แล้วเท่านี้ละคลิปนี้
นี่เด้เละไอ้เสานี่บ่เอาบ่
เอาโบกมาใส่น้ำโบกมาใส่ตัว
เนาะ แม่นบ่วะ <laughs> ถ้าเบิ่งดีกว่า อันนี้บ่ใช้งานบ่นี่
ใส่ขึ้น แต่กันไว้ เอาละครับไปไปโบกมาบัด
ว้าว
กินได้มั้งกองคือกองอยู่
เปลวไฟก็สิขึ้นนี่แล้วอันอันขี้เหงื่อก็สิลงนี่แม่นบ่ อืมไอเดียดีค่ะว่า โอ้ย
มันตั้งแบบมันจังเปียก
จบ จบข่าวเลยเอานี้มาใส่ อย่าใส่ซะ
ได้แล้วเนาะจังบ่ไหน ก็ปวดแน่นอน จังบ่ได้ ติ๊กติ๊กเขาก็โดน มันสิเหลือ
มันมีช่องอากาศเนาะมันน่าสิทำงานได้ดี อันนี้เอาตันไว้บ่ให้ลมลวงบ่นี่เรื่องใด
ลมแห้งปวดมานี่
อืม
มาได้ก็เอาออก
ออกซะก่อน
เหลือ กล่องไป
ผ่านผ่าน ทำงานได้จริงจ้ะสิ่งประดิษฐ์ย่าๆนี่ เตาเผาถ่านเตาเอ้ยเตาเผาขยะ จากวัสดุเหลือใช้ ที่เก็บมานี่เป็นนั่นของที่ เอานั่นถิ่มไว้แต่โดนแล้วเก็บมาประกอบกัน มาใช้งานได้จริงจ้ะ Very good.